สวัสดีค่ะ พบกันในวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์วันนี้เรามาวางแผนเทรดทองกันนะคะ ก็ต้องบอกว่า ราคาทองคำเมื่อวานนะคะ มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างรุนแรง นะคะ ราคาเนี่ยนะคะได้มีการพุ่งมากกว่า 2% ในวันพุธนะคะ เวลาลงก็ลงแรง เวลาขึ้นก็ขึ้นแรงนะคะ โดยได้รับแรงหนุนมาจากความตึงเครียดในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่กระตุ้นให้นักลงทุนนะคะ หันเข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัย ราคาทองคำนะคะได้รับแรงสนับสนุนจากสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศนะคะ โดยการเจรจาไตรภาคีวันที่ 2 ที่นคร เจนีวานะคะ ระหว่างสหรัฐ รัสเซียและยูเครนเนี่ยได้สิ้นสุดลงนะคะ โดยที่ไม่มีสัญญาณความคืบหน้าในการยุติสงคราม อีกทั้งนะคะไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดหรือการยืนยันว่าได้บรรลุข้อตกลงใดๆเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำก็คือไม่ได้มีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำนั่นเอง ด้านการเจรจาประเด็นนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและอิหร่านที่เจนีวานะคะ ก็ปิดฉากลงเช่นกันนะคะ โดย JD Vance นะคะรองประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยระบุว่าอิหร่านเนี่ยยังไม่ตอบรับข้อเรียกร้องสำคัญของสหรัฐพร้อมให้เวลา 2 สัปดาห์เพื่อหาทางลดช่องว่างความเห็นที่แตกต่างกันนะคะ นอกจากนี้เขายังกล่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยังเปิดทางเลือกให้ ใช้กำลังทหารหากความพยายามการทูตไม่สามารถยุติโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ ขณะที่รายงานจาก Axios นะคะ อ้างแหล่งข้อมูลข่าวว่าหากเกิดการปฏิบัติทางการทหารจริงอาจเป็นการโจมตีขนาดใหญ่และยืดเยื้อหลายสัปดาห์นะคะ และมีลักษณะใกล้เคียงกับสงครามเต็มรูปแบบนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนทองคำสรุปง่ายๆก็คือการเจรจาระหว่างสหรัฐและระหว่างรัสเซียยูเครนที่สหรัฐเป็นตัวกลางนะคะ ก็ไม่ได้มีความคืบหน้า แล้วก็ในเรื่องของการเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยดูท่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามีการพูดว่าทรัมป์เนี่ยยังเปิดทางเลือกการใช้กำลังทางการทหารนะคะ แสดงให้เห็นว่ามีโอกาสที่จะเกิดสงครามเต็มรูปแบบได้ อันนี้ 2 ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยหนุนทองคำทำให้ราคาทองคำเมื่อวานพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะคะ ในส่วนของนโยบายการเงินของ Fed นะคะที่มีการเปิดเผยรายงานการประชุมเมื่อวานนี้นะคะ ก็สะท้อนว่ากรรมการส่วนใหญ่เนี่ยเห็นพ้องนะคะในการคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับ 3.5 ถึง 3.75% อย่างไรก็ตามนะคะยังมีความเห็นที่แตกต่างกันเกี่ยวกับแนวโน้มในระยะต่อไปนะคะ โดยกรรมการบางรายเนี่ยก็เตือนว่าความเป็นไปได้ในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะว่ามันควรจะมีนะถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยยังคงสูงอยู่ ขณะที่บางส่วนหรือบางคนเนี่ยก็ตั้งคำถามว่าควรลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมหรือไม่เมื่อใดจึงเหมาะสมนั่นเองเรียกว่ามีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันพอสมควรนะคะ แต่ส่วนใหญ่ยังบอกว่าคงอัตราดอกเบี้ยในระดับนี้ไว้ก่อนนะคะ สิ่งที่พวกเราจะต้องจับตาในวันนี้และในสัปดาห์นี้นะคะก็คือตัวเลข PCE ดัชนี ราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งจะมีในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ มันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะคะเพื่อนๆ ตัวเลขพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็คือ ไอตัว Core PCE นะคะ เรียกว่าเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อที่ Fed ให้ความสำคัญนะคะ เพราะว่าสะท้อนนะคะในส่วนของพฤติกรรมการใช้จ่ายผู้บริโภคได้ครอบคลุมมากกว่าดัชนี CPI นะคะ โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า PCE เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 2.9% ในเดือนธันวาคม นะคะ ในเดือนธันวาคมเมื่อเทียบกับรายปีจาก 2.8% นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน ส่วน Core PCE ไม่รวมหมวดพลังงานและอาหารเนี่ยจะขยับขึ้นสู่ 3% จาก 2.8% ในเดือนหน้า หมายความว่าราคาเนี่ยเงินเฟ้อ PCE เป็นมาตรวัดเงินเฟ้อ คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อจะสูงขึ้นนะคะ ถ้าดูจากการคาดการณ์เดี๋ยวเราจะต้องรอดูตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ในวันพฤหัสตอน 2 ทุ่มครึ่งนะคะ จะมีข่าว Unemployment Claim นะคะ หรือว่า ตัวเลขยื่นผู้ขอรับนะคะ ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานนะคะ ซึ่งคาดการณ์เนี่ยว่าจะมีคนมาขอรับสวัสดิการน้อยลง ก็แปลว่าเป็นลบต่อทองคำเดี๋ยวดูค่าจริงกันอีกทีหนึ่งในช่วง 2 ทุ่มครึ่งนะคะสำหรับมุมมองทางเทคนิคนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เราก็บอกเพื่อนๆไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันน่าจะมีการย่อ มันย่อให้เรามาบวกได้ แล้วก็ย่อในโซนด้านบนอีกนะคะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยราคาเนี่ยขึ้นไปทำ5โซนทำ high ที่ประมาณ 5010 นะคะ ก่อนที่จะย่อลงมา ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวาดตาม trend line เนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนขาลงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่ง S เนี่ยก็พอได้ลุ้นนะคะ พอได้ลุ้น S ได้ แต่ถ้าสมมติว่า นี่นะคะ ราคาเนี่ยอาจจะย่อลงมาแบบนี้ตามลักษณะของโครงสร้างนะคะ ก็คือราคามีการ high กดตัวต่ำลง low กดตัวต่ำลงก็อาจจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยสามารถที่จะขึ้นไปยืนนะคะ เหนือ trend line ตรงนี้ได้ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไป test high ได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องระมัดระวังในเรื่องของการเทรด ต้องบอกว่าในโซนนี้มันก็เป็นโซนของการเทรดแบบ sideway แต่สำหรับเรานะคะ เราคง bias S ตามลักษณะโครงสร้างเทรนมาก่อนนั่นเอง เพื่อนๆลองวางแผนเทรดดูในส่วนของแนวรับและแนวต้านนะคะ แนวต้านจะมี 5,011 นะคะ 5,047 และ 5,118 คือแนวต้าน ส่วนแนวรับนะคะจะอยู่ที่ แนวรับแรก 4,911 และแนวรับถัดมาก็คือ 4835 ถ้าราคาหลุดต่ำกว่า 4835 มีโอกาสลงต่อไปที่ 4,800 และ 4,700 ได้นะคะ ตามลักษณะโครงสร้างเทรนนั่นเอง วางแผนการเทรดให้รัดกุมช่วงนี้ราคาทองคำวิ่งแรงมากๆนะคะ เทรดด้วย lot size ที่น้อยลงนะคะ แล้วก็มี TP มี Stop Loss เสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีและมีกำไรของเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ